สวัสดีค่ะ นี่คือสารพัดแกะ วันนี้เราอยู่กับน้อง Hirono Simper ที่มาพร้อมกับรอยยิ้มแรกในรอบ สอง ปี แต่ภายใต้หน้ากากนี้น้องจะซ่อนอะไรไว้บ้าง เรามาหาคำตอบพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแกะด้วยนะคะ ทุกคนคิดว่าปีนี้เป็นปีทองของน้อง Hirono หรือเปล่าคะ ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยปีนี้ทั้งปีน้อง Hirono ออกมาหลายคอลเลกชันมากเลยค่ะทุกคน ทั้งคอสี่ทั้งพี่หัวมอสนะคะ น้องจักรยานที่ออกมาถึง สอง สีเลยค่ะ แล้วก็ยังมีคอลเลกชันรวมที่ทำร่วมกับศิลปินของ Popmart นะคะ อย่างคอลเลกชัน Pop Land แล้วก็คอลเลกชันครบรอบ สิบสาม ปี Popmart ค่ะ และความฮอตของน้อง Hirono ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยยังได้มี pop-up store เป็นของตัวเองที่เซี่ยงไฮ้ด้วยค่ะ รวมถึงน้องที่อยู่ตรงหน้าของเราในวันนี้นะคะ กับน้อง Hirono Simper ค่ะ ที่ถูกขายครั้งแรกในงาน Pop Toy Show ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ ในช่วงแรกนะคะ หลายคนก็เข้าใจว่าน้อง Hirono Simper ตัวนี้เนี่ยจะขายเฉพาะในงาน Pop Toy Show เท่านั้นค่ะทำให้ราคาของน้องเขานะคะ พุ่งสูงไปเป็นหลักหมื่นเลยค่ะทุกคน แต่ในช่วงหลังนะคะ Popmart ก็ออกมาแถลงการว่าน้องตัวนี้เนี่ยจะถูกขายในช่องทางออนไลน์ แล้วก็สาขาตามหน้าร้านต่างๆของ Popmart ค่ะทำให้ราคาของน้องนะคะ ก็ลดลงมาเรื่อยๆค่ะทุกคนจนอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง และถ้าถามเราว่าเราได้น้องคนนี้มาในราคาที่เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะทุกคนว่าเราได้น้องมาในราคา resale นะคะ แต่ก็ไม่ได้สูงถึงเป็นหลักหมื่น แต่ก็ไม่ใช่ราคา original ของ Popmart ค่ะทุกคน และอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ต้องบอกไว้ล่วงหน้าเลยก็คือน้องตัวนี้นะคะ หลายคนที่เขาแกะแล้วเนี่ยเขาเจอตำหนิที่บริเวณหัวค่ะในเรื่องของการลงสีนะ เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะว่าแจ็คพอตนั้นเนี่ยจะมาตกอยู่ที่เราด้วยหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ packaging กันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน packaging กล่องนี้นะ เรารู้สึกว่าทำออกมาได้สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับตอนที่แกะน้อง Hirono คอสามเลยนะทุกคน ตอนนั้นเนี่ยก็มีผิวสัมผัสแบบนี้เหมือนกันค่ะ และตรงบริเวณหน้ากล่องนะคะ ก็จะมีการเขียน Popmart เนาะ Inner Flow ค่ะ ที่เป็นค่ายของคุณ lang เขานะคะ แล้วก็เป็นชื่อของน้อง Hirono ค่ะ แล้วก็มีชื่อของคอลเลกชันนี้นะคะ ที่ชื่อว่า Simper ด้วยค่ะ แล้วก็มีวงกลม แล้วก็กากบาทสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะและก็มีน้อง Hirono ยืนฉีกยิ้มอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคน และตรงด้านหลังนะคะ เขาก็จะมีรูปน้องนะคะ ที่เป็นรูปสีเนาะ แบบนี้ให้ดูว่าตัวข้างในกล่องเนี่ยจะหน้าตาประมาณไหนนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆ แบบนี้เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตื่นเต้นอ่ะ อุ๊ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่า โอเค จะดึงขึ้นมาแล้วนะทุกคน เป็นยังไงกันเอ้ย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 เฮ้ย ยังไม่เห็นหน้าน้องนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นการ์ดค่ะทุกคนที่อยู่ในซองพลาสติกมาอีกทีนึงนะ ก็จะเป็นชื่อน้องแล้วก็เป็นน้องยืนอยู่นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ แต่ก็จะเป็นสีดำนะคะ แนวนอนแบบนี้เลยค่ะ เออดูดีนะ เราไม่เคยแกะตัว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก่อนเลยนะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกของการแกะตัว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมีโฟมนะคะ ลองมา อุ๊ย น้องโผล่มาแล้ว นี่นะคะอ่า ก็จะมีซองอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็มีแบบกันกระแทกตรงนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็ห่อซองพลาสติกมาอีกหนึ่งชั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวขอแงะน้องขึ้นมาก่อนนะ เฮ้ยมันสวยมากอะ สวยโคตร ดึงแล้วนะ สวยมาก ใช้คำว่าสวยได้เปลืองสุดๆนะคะ ตัวนี้ทำดีมากอะทุกคน และนี่นะคะก็คือน้อง Hirono Simper ของเราค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู detail ของน้องตัวนี้กันนะคะ รอบนี้นะน้อง Hirono เขาไม่ได้มาแค่หัวเดียวแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีหัวที่สองงอกขึ้นมาอีกหัวหนึ่งนะคะ พออยู่รวมกันแบบนี้เนี่ยเหมือนแฝดสยามเลยค่ะ คือใช้ตัวเดียวกันนะ แต่ว่ามีทั้งหมดสองหัวค่ะทุกคน และตัวหลักนะคะก็จะเป็นเจ้าน้องหัวดำตัวนี้นะ แต่หัวที่งอกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวน้องหัวสีขาวค่ะทุกคน และตรงบริเวณจุดเชื่อมต่อนะคะ ก็จะมีการไล่สีด้วยนะทุกคนดูดิ ก็จะเป็นสีดำนะคะ มาเป็นสีเทาแล้วก็มาเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ และไอ้ตัวหัวที่งอกเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าตัวหัวขาวเนี่ยเขาเหมือนจะไปบังคับให้เจ้าตัวหัวดำเนี่ยต้องฉีกยิ้มแบบแยะๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะคะ คอนี้เนี่ยมีชื่อว่า Simper นะ ซึ่งก็แปลว่าการยิ้มแบบแยะๆแบบเสแสร้งยิ้มอะไรแบบนี้นะเนี่ยทุกคนดูดิ ซึ่งรอยยิ้มนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรอยยิ้มแรกของน้อง Hirono เลยค่ะ พอตั้งแต่น้อง Hirono เดบิวต์มานะในรอบสองปีเนี่ยน้อง Hirono เขาไม่เคยยิ้มเลยนะคะ แล้วน้อง Hirono คอนี้นะคะเขาก็มาใน costume แบบชุดสีขาวยาวๆเลยนะทุกคน แล้วก็ตรงกลางเสื้อนะ ก็จะเป็นวงกลมแล้วก็เป็นกากบาทแบบนี้นะคะ แล้วแขนเสื้อเนี่ยยาวมากลากดินเลยนะทุกคน แต่เสื้อลากดินแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่าน้องชุดแบบนี้เนี่ยเคยปรากฏมาแล้วในคอลเลกชันสองค่ะ ที่เป็นตัวหัวถุงเซเว่นนะทุกคนลองไปแบบสังเกตดูได้นะคะ และที่ขาของน้องค่ะก็คือเหมือนกับจะเป็นเท้าใสๆนะ แต่ถ้าดูดีๆเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ไปทั้งเท้านะทุกคน แต่ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นสีเนื้อแล้วก็ค่อยๆไล่สีมาเป็นสีขาวที่ปลายเท้าค่ะ ด้านหลังเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีจุดเชื่อมต่อนะแบบเนี้ยที่หัวเนี่ยคือเหมือนกับแบบ melting อยู่ละลายอยู่ย้อยๆเเยิ้มๆเลยนะทุกคนแบบนี้นะคะแล้วก็มีการไล่สีลงมาด้วยคือตรงนี้เนี่ยเราว่าทำได้ดีทำได้สวยมากเลยนะคะตรงบริเวณด้านหลังค่ะหลังจากดูภาพรวมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเป็นคิวของการจับตำหนิค่ะทุกคนหลังจากที่เราสังเกตน้องทุกมุมแล้วนะเราคิดว่าตำหนิที่หัวเนี่ยไม่มีเลยค่ะทุกคนแต่ด้วยความที่ texture ของน้องตัวนี้นะคะเขามีความแบบมันๆวาวๆเนี่ยมันก็เลยเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากๆเลยค่ะแต่ตรงนี้เนี่ยสามารถเอาผ้ามาเช็ดได้นะมันก็จะหายไปก็เลยไม่ได้เป็นสิ่งที่เรากังวลมากนักนะคะแต่ตำหนิจริงๆของเราเนี่ยอยู่ที่บริเวณด้านหลังค่ะนั่นก็คือที่แขนเสื้อของน้องนะคะตรงนี้เนี่ยเล็กๆเนี่ยเหมือนมันเป็นรอยลึกเข้าไปแต่เราไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยจะมองเห็นไหมจากกล้องนะเพราะว่ามันแบบเล็กมากอะทุกคนและอีกหนึ่งจุดนะคะก็คือที่บริเวณด้านหลังเหมือนกันตรงนี้นะคะเล็กๆค่ะสรุปแล้วก็คือตัวน้อง Simper ของเราเนี่ยมีตำหนิทั้งหมดสองจุดด้วยกันค่ะถ้าแกะน้อง Hirono แล้วไม่ตีความก็ไม่ใช่ช่อง Sheep and Friends ค่ะทุกคนสำหรับรอยยิ้มแรกในรอบสองปีของน้อง Hirono นี้นะคะเรามองว่าไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุขค่ะทุกคนเพราะอย่างที่เราเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้าเกี่ยวกับน้อง Hirono นะคะน้องเนี่ยต้องผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดอะไรมากมายเลยซึ่งน้องหัวขาวนะคะเรามองว่าเป็นจิตใต้สำนึกของน้อง Hirono ที่บอกว่าต้องยิ้มสู้ค่ะทุกคนเหตุผลที่ทำให้เราคิดแบบนี้นะคะเป็นเพราะว่าน้องหัวขาวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนที่แยกออกมาเป็นอีกคนนึงค่ะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของน้อง Hirono หัวดำเลยค่ะจะเห็นได้จากตรงนี้นะว่าเขาเชื่อมต่อกันนะทุกคนและรอยยิ้มที่เสแสร้งแกล้งทำแบบนี้หรือที่เรียกว่า Simper เนี่ยมันสามารถตีความได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะแต่เราเนี่ยจะขอนำมาเล่าในสองแบบตามฉบับชาวแกะค่ะแบบแรกนะคะนั่นก็คือการยิ้มเพื่อปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองค่ะเราไปค้นหาข้อมูลมานะทุกคนมันมีภาวะนี้จริงๆด้วยค่ะเรียกว่า smiling depression นั่นเองนั่นก็คือการที่น้องเนี่ยต้องปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงเสแสร้งว่ามีความสุขแล้วก็ซ่อนความอ่อนแอของตัวเองเอาไว้ค่ะซึ่งสำหรับน้อง Hirono นะคะการซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเนี่ยเราเห็นมาหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะไม่ใช่แค่การยิ้มจอมปลอมเท่านั้นนะแต่บางทีเนี่ยน้องก็ต้องทำตัวให้เป็นคนร้ายเป็นนิสัยร้ายๆเป็นปีศาจร้ายเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดบางทีเนี่ยก็ต้องเสแสร้งแกล้งทำเป็นคนอื่นเพื่อให้สังคมยอมรับค่ะและแบบที่สองนะคะคือการยิ้มจอมปลอมเนี่ยอาจจะเป็นวิธีสุดท้ายที่น้องหลอกตัวเองว่ามีความสุขค่ะทุกคนเราไปเจองานวิจัยมานะคะเขาบอกว่าการยิ้มจอมปลอมหรือการเสแสร้งแกล้งยิ้มที่เรามีการขยับหน้าเนี่ยมันสามารถปล่อยสารสื่อประสาทตัวหนึ่งเพื่อหลอกสมองได้ค่ะว่าเราเนี่ยมีความสุขดังนั้นแล้วถึงแม้ชีวิตน้องเนี่ยจะแตกสลายสักแค่ไหนแต่การยิ้มจอมปลอมเนี่ยอาจจะช่วยทำให้น้องรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็มีความสุขกับเขาบ้างก็ได้ค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะปนเปกันไปหมดค่ะจนน้องเนี่ยแยกไม่ออกว่าอันไหนเนี่ยเป็นความสุขที่แท้จริงหรืออันไหนเป็นความสุขจอมปลอมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้อง Hirono Simper ในวันนี้สำหรับเรานะคะเราคิดว่าหน้ากากแห่งรอยยิ้มของน้อง Hirono เนี่ยก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกันตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการรักและการซื่อสัตย์ต่อตัวเองน่าจะดีกับน้องโนะมากที่สุดนะคะทุกคนคิดเหมือนหรือคิดต่างจากเราบ้างไหมคะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะและถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Sheep and Friends ไว้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบาย การยิ้มจอมปลอมเนี่ยอาจจะเป็นวิธีสุดท้ายที่ทำให้น้อง Hirono รู้สึกว่าตัวเองก็มีความสุขกับเขาบ้างแล้วค่ะยาวไปวะที่มีชื่อว่า Simper นั่นเองทุกคนแล้วก็มีตัววงกลมแล้วก็เป็นกักกักกับแล้วก็เป็น ถูกฉีกยิ้มนะคะแบบนี้นะไม่เอาเดี๋ยว